สัตตาเหครั้นเมื่อวันที่เจ็ดวีติวัตเตเป็นไปล่วงวิเศษแล้ว อวรุธโกอันว่ายักษ์ชื่อว่าอวรุธกะ นลพิไม่ได้แล้วทารกังซึ่งเด็ก ปณะก็ทิวเสในวันอัฐเมที่แปด อรุเนครั้นเมื่ออรุณ อุคตามเตเอวะเป็นสักว่าขึ้นไปแล้วนั่นเทียวสติมีอยู่ มาตาปิตโรอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายอาเนตวานำมาแล้วทารกังซึ่งเด็ก ทารกังยังเด็กวันทาเปสุงให้ถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่า ตวังอันว่าเธอทีคายุโกเป็นผู้มีอายุยืนโหหิจงเป็นเถิดอิติดังนี้